วันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องของการเมืองไทยอีกหนึ่งวันนะฮะไปวิเคราะห์ร่วมกันครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งครับรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับอาจารย์วันวิชิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต่วยและท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับจะสิ้นปี สองพันสิบเจ็ด แล้วอาจารย์วันวิชิตฮะนักข่าวทั้งสายทำเนียบนะฮะแล้วก็นักข่าวสายรัฐสภาเขาก็ตั้งฉายาให้กับรัฐบาลและก็สภาแล้วอาจารย์วันวิชิตมองยังไงบ้างฮะฉายาที่สื่อได้ตั้งให้กับรัฐบาลแล้วก็รัฐสภาไม่ว่าจะเป็นทั้งคณะรัฐบาลสสแล้วก็สวด้วยครับอาจารย์ครับ
ก็พอสับแสบรำคัญกันนะครับถ้าใครมองเป็นเรื่องขำๆหรือเป็นเรื่องที่กระตุ้นเตือนใจโดยเฉพาะนักการเมืองหรือผู้ที่ถูกให้ฉายาเนี่ย
ครับ
นำไปปรับปรุงนำไปสู่การลบคำสบประมาทนะครับก็จะเป็นการดี
อืม
นะครับแต่ถ้าดูในภาพรวมภาพใหญ่ๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสังเวชใจอย่างหนึ่งนะคุณต่วยว่า
ครับ
อ่าเราโดยโดยเฉพาะฉายาของสภาเนี่ยนะครับโดยอ่า
ครับ
ไม่มีดาวเด่นมาสามปีละ
อ่าครับ
นะครับ นี่ก็คือมันมันอธิบายภาพอะไรบางอย่างเอ๊ะทำไมเราต้องมานั่ง ตั้งข้อสังเกตหรือวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเป็นปีที่สามที่ต่อกันที่ผู้สื่อข่าวนะครับโดยเฉพาะผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาเนี่ยไม่สามารถให้ฉายาหรือยกย่องนะครับนักการเมืองที่ทำหน้าที่เป็นดาวเด่นในสภาได้
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วที่ผ่านมาเราเห็นอะไรจำนวนผู้เข้าประชุมไม่ครบมาชมมามาประชุมบางบางกฎหมายที่อยากจะให้ผ่านก็งดออกเสียงหรือไม่ผ่านบ้างอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ก็ทำให้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฝ่ายบางทีเนี่ยให้ฉายาอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยเออมันไม่สะดุ้งสะเทือนอะไรเขาหรือเปล่า
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงมันก็มีผลต่อเรื่องคะแนนนิยมหรือมันจะเป็นภาพที่ติดตัวตลอดไป นะครับถ้าถ้าบางทีบุคคลเหล่านั้นในอนาคตทางการเมืองจะเติบโตขึ้นอีกหรือ มีฉายาที่โดยแบบปรับเปลี่ยนไปหนักหน่วงขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะตำแหน่งหลักๆอย่างนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยถูกไหมครับโอเคว่านายกรัฐมนตรีท่านก็รับฉายาได้ยังรู้สึกว่ามองเป็นเรื่องสนุกมองเป็นเรื่องขำๆ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าบางฉายาเนี่ยผมไม่รู้ไม่รู้บางท่านในขำบ้างด้วยหรือเปล่านะฮะคุณต่วย
อืม
นะครับ
ครับผมก็เห็นแต่ละท่านก็รับฉายาไปบางท่านก็บอกว่านะฮะอย่างเช่นอะไรนะจะจะจะชนจะพังนะฮะเพื่อประเทศอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะทีนี้เราพูดถึงฉายาไปแล้วที่สื่อมวลชนสายรัฐสภาแล้วก็สายรัฐบาลตั้งฮะทีนี้เราพูดถึงปีหน้าปี สองพันสิบแปด ดีกว่าอาจารย์วันวิชิตหลายคนบอกว่าปีหน้าการเมืองบนท้องถนนจะกลับมาไหมการยุบสภาจะเกิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ในมุมมองของอาจารย์วิชิตปีหน้าการเมืองไทยจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังร้อนแรงหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ต่างกับปี สองพันหกสิบเจ็ด
ครับ
นะครับคนที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดนะครับคือคุณทักษิณชินวัตรนี่แหละคุณตัวย
อืมครับ
นะครับท่านผู้ชมเห็นต่างเห็นด้วยกับผมไหม ว่าคุณทักษิณคือทั้งปีเนี่ยแทนที่เราจะนึกถึงอดีตนายกเศรษฐาหรือจะภาพโฟกัสคนอื่นๆใช่ไหมครับกลายเป็นว่าคุณทักษิณเนี่ยขโมยซีนหมดเลยทั้งปี
ครับ
นะครับบทบาท action การพูดการฟาดนะฮะคือทำสงครามกับทุกระดับเราพูดอย่างนี้สงครามการเมืองทุกระดับ นะครับคือเออท่านลดระดับเพดานหรือลงเอาตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการเมืองสนามท้องถิ่นแต่นี้ไป
อืม
ใช่ไหมงั้นยิ่งปี สองพันหกสิบแปด มันมีการเดิมพันในสูงเพราะสามการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับนายกอบจเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะว่าคุณทักษิณก็ยังต้องเน้นเดือนสองเดือนเนี่ยก่อนที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งเดือนกว่าๆละกันนะครับก็คงต้องลงไปหาเสียงแล้วบทบาทต่างๆเนี่ยก็ยิ่งจันเด่นชัดนะฮะแทบจะกลบมิดตัวนายกศรีซึ่งเป็นลูกสาวนะครับบทบาทท่าทีที่คุณทักษิณพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างในหลายเรื่องนะครับเหมือนใช้อำนาจผ่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับเรื่องจะไปแก้ปัญหา
อืม
call center แก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วท่านมีกองกำลังมีอะไรกันพูดมันคือพูดไปเรื่อยมันก็ทำให้คนรู้สึกอ้าวเอ๊ะมันเกินขอบเขตหรือเกินใช้สถานะอำนาจอะไรหรือเปล่า
ครับ
ดังนั้นสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมว่าการเมืองร้อนแรงที่มันจะจุดประเด็นเนี่ยก็อาจจะจุดติดไม่ติดเนี่ยก็อยู่ที่คุณทักษิณ
อืม
นะเนี่ยคุณภัคพงศ์ถามผมคุณตัวถามผมเรื่องม็อบลงถนนเนี่ย
ครับ
นะครับม็อบเนี่ยจะมีความชอบธรรมจะจุดติดหรือไม่ก็อยู่ที่สติเนื้อในตัวตนของรัฐบาลที่ทำพลาดทำปืนลั่นใส่เท้าใส่มือตัวเอง ใช่ไหมครับเรื่องกระบวนเรื่องไปละเมิดไปใช้อำนาจในทางที่ผิดโดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ประชาชนรู้สึกว่าเกิดเป็นสองมาตรฐาน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้อ่านถึงเจอโจทย์ที่ผมคิดว่าสองพันหกสิบแปดเป็นโจทย์ที่ท้าทาย
อืม
จนนำไปถึงนี้ว่าโดยเฉพาะเรื่องกระบวนการยุติสงครามที่มันกำลังมวดเข้ามาในหลายประเด็น
ครับ
นะครับจะส่งผลต่อสถานะของรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี นะครับและคุณทักษิณอีกหรือไม่
อืม
นะครับแน่นอนคุณทักษิณพูดปรามก่อนจะสิ้นปีใช่ไหมว่านักร้องต่างๆให้ระวังด้วยใช่ไหม
ครับ
คือบัฟมาบัฟกลับแต่ว่าในสถานะอย่างนี้ผมผมคิดว่าหลายคนก็เกิดความไม่สบายใจว่าเสรีภาพของการแสดงออกหรือคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ย นะฮะรวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วยที่บอกเออเนี่ยเพิ่งไม่กี่วันใช่ไหมฮะที่บอกว่า
ครับ
เรื่องท่านไม่ค่อยสบายไม่ไม่ไม่พอใจอย่างมากอ่ะเรื่องที่ว่านักวิชาการไปไปด้อยค่าท่านไปปรามาสท่านว่าไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียได้
ครับ
นะครับแล้วคือเอาจริงๆคุณภัคพงศ์ไม่ว่านักวิชาการหรือแม้กระทั่งผมหรือใครเนี่ยไปไปแซวไปวิไปปรามาสนะครับผู้มีอิทธิพลเนี่ยผมจะโดนตีหัวเอานะคุณภัคพงศ์จะออกมาใช่ไหมครับนั้นผู้มีอำนาจรัฐนะครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีต่างหากสิครับจะต้องลบคำสบประมาทแต่ยิ่งทำได้เนี่ยท่านยิ่งมีเครดิตยิ่งทำได้เนี่ยพวกคนที่ไม่ชอบท่านก็จะแพ้ภัยตัวเอง
อืมครับ
พูดอะไรมาโอ้ยนี่คุณเนี่ยคตินี่ไม่เนี่ยนายกรัฐมนตรีทำดีมากอะไรเงี้ยจะกลายเป็นอย่างนั้นนะถ้าจริงๆแล้วท่านแบบนิ่งๆเงียบเออน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์แบบเออวันเวลาจะกลายเป็นเครื่องพิสูจน์
ครับ
ดังนั้นทั้งคุณพ่อคุณลูกเนี่ยนะครับจะกลายเป็นที่เราไม่ผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นหมู่บ้านกระสุนตกแล้วคือท่านเรียกดึงเข้าตัวเองเข้ามาในสู่ killing zone นะครับทุกๆวันมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำได้
ครับ
นะครับ
อืมนะฮะทีนี้ครับอาจารย์นะฮะถ้านอกเหนือจากเรื่องของอาพรรคเพื่อไทยแล้วนะคุณทักษิณแล้วเนี่ยนะฮะการเมืองบนท้องถนนอาจารย์ก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาล หลายคนบอกว่าปีหน้านิติสงครามที่อาจารย์บอกพรรคประชาชนหรือสีส้ม ปีหน้าอาจจะเป็นปีที่พรรคสีส้มไม่เหลือเลยฮะอาจารย์นะมันเป็นอย่างนั้นไหมครับผม
มันก็มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่ามันก็สอดคล้องกับฉายากับของหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์เท้งเต้งนะครับ
ครับผม
ความโดดเด่นหรือสีสันและไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันมันยังคือต้องพูดอย่างยังดูจืดชืดอยู่มาก
อืม
ประกอบกับว่าไอ้เรื่องคดีความหรือการตัดสินอนาคตของสี่สี่สสเนี่ย ดูทรงดูจากคำวินิจฉัยที่มันของศาลที่มันผูกพันต่อทุกองค์กรเนี่ยโอกาส
ครับ
ที่จะ ไม่เหลือเนี่ยโดยเฉพาะสี่สี่คนไม่ได้ไปต่อน่าจะสูง แล้วสสร้อยกว่าคนเนี่ยจะเป็นยังไงโอกาสถูกช้อนถูกดักเนี่ย
อืม
ไปเยอะมากนะครับว่าจะไหลหรือถ้ายังอุดมการณ์ยังคงอยู่ก็โอเคเพราะสิ่งหนึ่งพรรคประชาชนที่ยังดำรงอยู่ได้เนี่ยคือการต่อสู้หรือการเป็นอาวุธทางความคิดให้กับประชาชนหรือ voter
อืม
นะครับว่า คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้พรรคการเมืองหลายพรรคเนี่ยกังวลเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยโอเคพรรคประชาชนถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องไปแตะเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งสองแต่จุดแข็งบางอย่างซึ่งคนที่เคยเห็นต่างหรือคนที่จับตามองเนี่ยจุดแข็งแล้วก็ติดตั้งชุดความคิดนี้สำเร็จว่าเป็นพรรคที่ไม่ใช้เงินในการเลือกตั้ง
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับในขณะที่ทำให้พวกอย่างคุณทักษิณก็ต้องไปว่าเอ้ยทำงานไม่เป็นดีแต่พูดเนี่ยก็ต้องเอาจุดประเด็นมันที่ไม่คือไปลบ จุดแข็งของเขาแต่นั่นก็เป็นปีหนึ่งที่ท้าทายว่าพรรคประชาชนจะ หมุนทิศทางปรับตัวเองไงคือถ้าสมมติว่าหัวไม่มีเนี่ยนะเจเนเรชันผู้นำสมมตินะครับรุ่นที่สี่รุ่นถัดไปจะเตรียมพร้อมต่อศึกสนามการเลือกตั้งแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างมองคนที่เป็นคนเป็นดาวโรจน์หรือดาวฤกษ์ที่มีแสงคุณผลิต วัชรสินธุเนี่ย
ครับ
อายุท่านยังยังไม่ถึงถ้าสมมติปีเจ็ดสิบต้องมีการเลือกตั้งหรือต้องเลือกตั้งก่อนเนี่ยท่านยังไม่ถึงอายุที่จะเข้าเกณฑ์จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้
อืม
นะครับดังนั้นมันก็เป็นความยากความท้าทายของประชาชนอาจจะหาใครมามามาเปลี่ยนมาแทนในอนาคตในกรณีที่ว่าตัวในตัวหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านหรือคุณณัฐพงษ์และสี่สี่สสที่คนที่มีชื่อเสียงอย่างคุณสิริกัญญาคุณรังสิมันต์โรมคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ย
ครับ
คือตัวท็อปตัวตึงที่มีบทบาทอย่างสูงนะครับหรือคนที่สร้างคะแนนนิยมให้กับพรรคเนี่ยไม่ได้ไปต่ออันนี้น่าสนใจ
อืม
ดังนั้นมันก็จะทำให้การเมืองในห้องฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโอ้เกิดความมั่นใจไปขณะเดียวกันก็จะเกิดการอะไร การมีปัญหาการขบเหลี่ยมการชิงไหวชิงพริบสถานสถานภาพความเป็นอยู่ของความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไอ้ตรงนี้จะสั่นคลอนมากกว่านะครับ
ครับผมสั้นๆสุดท้ายฮะอาจารย์ฮะหลายคนเป็นห่วงฮะบอกว่าปีหน้าเนี่ยมันอาจจะเกิดนอกเหนือจากเรื่องของเอ๊ะการเมืองลงถนนที่อาจารย์บอกมันต้องดูหลายๆปัจจัยแล้วเนี่ยนะหรือจริงๆแล้วจะสะดุดขาตัวเองเช่นเสถียรภาพในพรรคร่วมหรือแม้แต่สสกับสวฮะอาจารย์ครับผม
ผมคิดว่าเรื่องเสถียรภาพน่าเป็นห่วงเพราะว่าจะสิ้นปีแล้วเราก็เห็นสิ่งที่คุณเอา จัดผ้าจากคุณทักษิณไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
นะไปฟาดเขาว่าอีแอบเช็คไปเช็คมาก็ดูท่าทีว่าพรรคที่น่าห่วงใหญ่ที่สุดคือพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
นะครับโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานเป็นกระทรวงที่หมายปองมากที่พรรคเพื่อไทย ตั้งใจ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกลับจะมาบริหารเองแต่การยิงพรรครวมไทยสร้างชาติก็พยายามจะสร้างคะแนนนิยมนะครับชี้เห็นว่าพยายามรักษาผลประโยชน์ของประเทศ
ครับ ครับ
ดังนั้น ถามว่าทำไมเป็นรทสชว่าเป็นพรรคที่เหลืออยู่ในแง่ของสัญลักษณ์ของ ความเป็นรัฐบาลคือรัฐบาลสามปอนะครับถ้าสมมติว่าเป็นสวิตช์สามปอจริงๆเนี่ยรทสชก็คือสวิตช์สุดท้ายนี่แหละ
ครับ อืม
นะครับเพราะพลังประชารัฐนี่เราก็ต้องยอมรับว่าไปไม่กลับแล้วหลับไม่ตื่นจริงๆในทางการเมือง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เหลือรทสชเนี่ยจะอยู่ยังไงนั่นคือเสถียรภาพ
ครับ
และการเสถียรภาพแบบนี้เนี่ยความชอบธรรมก็ต้องแบบต้องยอมรับว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่แสนแพงเพราะต่อไปทำแบบนี้ได้การจะไปอยู่สร้างเงื่อนไขเนี่ย
ครับ
ต้องสร้างความแข็งแกร่งตัวเองอย่างที่คุณทักษิณบอก
อืม
สนามเลือกตั้งครั้งต้องได้สองร้อยนะ
ครับผม
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ง่ายก็อาจจะเกิดภาวะที่ว่าพรรคการเมืองใหม่ๆที่จะเตรียมตัวจัดตั้งพรรคที่จะมาสู้ศึกเตรียมการหรือเปิดตัวเงี้ยอาจจะมีนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์วชิตบุญโป่งมากครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะก็ได้มองนะฮะการเมืองไทยในปีหน้านะฮะร้อนแรงอย่างแน่นอนฮะก็ต้องดูฮะว่าจะเกิดปัจจัยใดเกิดขึ้นบ้างนะครับผมและนี่คือช่วง Friday Columnist ครับ